ผู้ร่วมทริปของเราคุณยาย ไหนดูซิหันหน้ามาเร็ว อืมก็ไอ้จิ๋วนะคะ แล้วก็ทีมสาวๆของเรา วันนี้โสดนะคะทุกคน เกาะไปเลยจ้า คุณไปไปจับมือหน่อย ฮัลโหล วิ่งร้อยเมตรเลย ไป หนังย่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ขอทัชหน่อย
โหเลขด้วยจ้า ขอเลขด้วยจ้า
แมว แมวดำมันมา
ไหน
แล้วมันก็ บอกเลขเบรกเกอร์ เออมันมันไม่หนี
สนุกกันใหญ่จ้า ไปเถอะไปเป็นเพื่อน ขึ้นไป ไป
พระสรีระหลวงพ่อชื่นได้ภายในศาลาการเปรียญนะ อา อาท่านที่มาแล้วยังไม่ทราบว่าถ้ำเสืออยู่ตรงไหนไป
เข้าไป ไม่ได้ เร็ว ควบมันมา ไม่ได้แม่ กรึบ ถ่ายให้เห็นร่มนะ อ๋อนี่จริงๆจ้า ป๊าป๊า
พ่อต้องถ่ายกับต้า
เอาวิดีโออ่ะ เดี๋ยวนะ หย่อนมาตรงกลางเลยตรงกลาง กลางหน่อยตรงกลาง กลาง เยอะๆลูก ย่อด้วย ย่อไม่เป็น ย่อลงไปตามๆตามเอก
จะไม่ต้องถึงน้ำหรอกตามมาเอ้า ลง เอาเอาเซฟ
สองสามวิดีโอเอ